โอเคครับทางนี้ เราก็ต้องอัด ลมนะครับ ขอพักพ่วงกัน
อยู่ไกลนะ
เดี๋ยวนะ ช่างเมย์เป็นมือกล้องอีกแล้วครับ ถ่ายกลางๆนะมึง
อืม
ดูอาจจะปวดหัวเวียนหัวนะครับเจอช่างเมย์เข้าไป <laughs> หมุนกล้องค่อยๆหมุนเดี๋ยวก็ตาลาย
คันสามคนนี่สิเอาปานใดถ่ายกล้องนะ
เมื่อสามคนอย่ามันได้
กูสิถ่ายให้คักๆเลยล่ะสิ เห็นเบิดมันยังก็ได้
ก็ดูได้ก็หวังว่ามีประโยชน์นะครับ อาจจะ เวียนหัวหน่อยก็ ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มี guideline ให้ท่านนะครับ
ยังว่ากูกินได้บ่นะ
กินได้น้ำกินน้ำกิน
โอ้น้ำละลายเลย
เปลี่ยนเครื่องแม็กนะครับ นี่เกโลนะครับใช่ไหม ใส่สายสีแดง ตัวนี้นี่เดี๋ยว เอาถังน้ำยาไว้เลยขึ้นมาตรงนี้ สีเหลืองนะครับ เหลืองใส่ถังน้ำยาไว้ก่อน
โอ้โหจักกี่คน
ต้องรุนแรงหน่อย
มันบ่จักอยู่ลายบ่
เดี๋ยวไม่อยู่นะขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องไล่อากาศนะครับใส่ถังไว้เลย
กินเขียวแล้วกินเขียวแล้วกินเขียวแล้ว
หลายขั้นตอนอยู่นะครับ ซ้ายนะครับ นี่ก็ โอ้โหแน่นเลยไฮสุดมากเกินไป
โอ้เอามาต่อแค่บานแฝนตัดบานแฝใช่ไหมแล้วก็แล้ว ยังไงคุณว่าสิได้เลือกบนนี่วะ
หมอ
คุณ
โอ้ย
ว่า เลือกบนนี่วะ
มันสิโหดแท้ตี
ฟังเบิ่งราคา2,000กว่ามันสิได้เลือกบนนี้แล้ว
เดี๋ยวนะ ว่า เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวตัดต่อนั่นสิ
เออ โอเคครับ อัดลมเข้าไปนะครับ ตัวนี้ช่างมันก็ตั้งหย่อนไว้นะครับ กลัวมีปัญหา เวลาไปซ่อมตู้เย็นหรืออะไรต่างๆนะครับ นี่ถ่ายนี่ ถ่ายโอเคครับแรงดันนะครับ อัดแรงลมแทนน้ำยานะครับ ประหยัดน้ำยานะครับ
ปึ๊บโอ้
โอเค
อะไรนะ
ปิดไว้นะครับ
180พอดีตอนนะเป๊ะเลย
เดี๋ยว
โอ้เหลือเด้อ
ไม่เป็นไรครับ
160
มือไปโดนเกนะครับ มันหล่นออกมานิดนึงเหลือ160นะครับไม่เป็นไร
บ่สิเบิ่งวันหัวบ่
มีถังน้ำ นี่ละแชมพู ฟองน้ำไม่มีครับ
นี่เด้
เดี๋ยวฟองน้ำ
โอ้ฟองน้ำ แค่นี้ซื้อใส่รถไว้เนาะ
พอละมาลูกค้า ผ้าก็ได้นะ ตีฟองกันนะครับ เอาเท่าที่มีนะครับ ซึม นี่ซึมจากรอยบานแฟร์นะครับ ปัญหามันมีน้ำมันออกมานะครับ จะเห็นนะครับ มีค่าน้ำมันออกนะครับ
ฟองน้อยพด
ก็มีก็จะไม่เห็นรอยนะครับ อาจจะไม่เห็นรอยนะ
ลูกเต้าเนี่ย
มันไหลมาจากตรงไหนแล้วเนี่ย ข้อต่อน่าจะมีตรงนี้ที่ตรงเดียวนะ เป็นไปไม่ได้มันจะรั่วจากข้างบนลงมานะฮะ โอเค ไม่ออกเลยนะครับ คงต้องบานแฟร์ใหม่นะครับ อาจจะเป็นตามมดก็ได้นะฮะค่อยๆนิดๆนิดๆออกนะครับ ไม่เห็นนะครับ มีไหมนี่ ไม่เห็นรอยรั่วนะครับแต่อาจจะเป็นซึมออกนะครับ ปล่อยแรงดันออกนะครับ ปล่อยแรงดันออกนะ เจอไหมเบอร์ยังได้ก่อน
เอาอันนี้สุดไงเอาสุดน้อยก่อนบ่
เอาเล็กก่อนเล็กก่อน เล็กเบอร์อะไร
ใหญ่อยู่ทางไทย
17
น้อยอยู่ทางไหน
7 กับ 15นะครับ ลอง
โมเมนต์
พอดีไหมเนี่ย
พอดี
มันหลวมๆออกซ้ายนะครับ จับตรงฝั่งขวาไว้นะครับอย่าให้มันเคลื่อนไหวนะ คลายดูตรงหัวบานแฟร์นะ มีอะไรผิดปกติไหมนะครับ มันเยิ้มเหลือเกินนะครับ อ๋อนี่ไงครับ ร้าวนะครับมีรอยร้าว นิดๆนะฮะที่ตรง เหลี่ยมบานแฟร์นะครับน่าจะเป็นตามดนิดๆนะครับเนี่ยฮะ ตรงท่อสองหุ่นนะครับสองหุ่นนี้สองหุ่น โอเคเดี๋ยวดูตรงท่อใหญ่อีกทีนะครับ
ชุดใหญ่
มาชุดใหญ่มา มันมี ปกติไหมนะครับ
ใหญ่อยู่นอกน้อยอยู่ใน
นี่เบอร์อะไรเบอร์
นั่นละ
24กับ22นะครับ
เนาะ
อ๋อ
คือง่ายแท้
เหมือนขันไม่แน่นนะ ตัวนี้หมุนออกง่ายเกินไปนะครับ หรือว่าจะ
แม่น
ขันไม่หลวมเลยตอนที่ติดตั้งหรือเปล่า ช่างแมวไม่มาติดตั้งนะครับ มาซ่อมนะครับ
คือเลยออกมาสิ
ตัวนี้ขันไม่แน่นนะครับ เป็นที่ท่อโลนี่ป่ะฮะ โอเคครับตัวนี้ดีนะครับ บานแฟร์ไม่มีอะไรนะครับ ท่อใหญ่ไม่มีปัญหานะคิดว่า มันก็มีคราบน้ำมันออก อาจจะเป็นที่มันไม่แน่นนะครับเนี่ยตัวเนี้ย แต่ตัวเล็กนี่เห็นนะครับมีรอยแตกนะครับ แตกด้านในนะครับ บานแฟร์ใหม่โอเคตัวใหญ่ก็ขันให้แน่นนะครับ เช็คตามสถานการณ์นะครับ มีน้ำมันออก ติด ดูที แคบนิดนึงต้องใช้กุญแจพอดีนะครับ ลงครับทีแล้วเนี่ย
แปด
ก็อัดให้แน่นนะครับสุดๆ
อืม เออ
โอ้โห มาก็ออกยากอีกนะครับ แน่นก็รั่วอีกนะครับ ใส่ท่านี้นะ ใส่ท่าไหนก็ได้เข้า กี่ก็ฟิตเกินไปนะครับ
ใจเลื่อนบ่
นั่นนะ เจอนี่ละ เลื่อนมันขันไม่ได้ตัวใหญ่ไป มันพอดีเกินไป เราก็เหยียบเข้านิดนึงแล้ว เห็นนี่แล้วว่าจับมันขันไม่แน่นไว้ แต่เมื่อกี้ก็ขันอัดไปแน่นอยู่นะ ยกท่อขึ้นเอาเลยอันนี้เลย ยกมาเยอะ มีเหลี่ยมอยู่
มันจะขั้นในบอลมันยังเข้าไปในไร่
โอ้
เบอร์ยังนะ
ทำไมมันฟิตจังเบอร์24
เบิดแล้ว
กุญแจเลื่อนเรามาเนี่ย ผมไม่เข้านะมันนิดเดียวเองนะครับ เลื่อนมาอยู่นอกมีไหมนู้น14ไอ้กุญแจเลื่อนนู้น
เบอร์10ละ
10ก็หยุดเลย